สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพบพ้อกับปากโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะกรุงเทพมหานครอีกแล้วพี่น้อง สำหรับรอบนี้บาโบสิพาทุกท่านไปเบิง สนามหลวงพี่น้องสนามหลวง นะฮะ บาโบก็เริ่มเดินทางลงจากทางด่วนลงมาทางเอ่อ แถวๆถนนพิษณุโลกแล้วพี่น้อง ก็สิมุ่งหน้าไปทาง ทางไหนเนี่ยวัด วัดสระเกศว่าซั่น ก็สิไปหาเลาะเบิ่งนะพี่น้องนะว่าสนามหลวงมันไปทางไหน ตอนนี้บาโบก็อยู่ที่ถนนหลานหลวง มุ่งหน้าไปทางจักรพรรดิบดีพงษ์เนาะพี่น้องเนาะ ถึงแล้วท่านผู้ชมอันนี้คือเขตสนามหลวงเลยพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศของ รอบๆบริเวณสนามหลวงพี่น้อง ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวัดพระแก้ว วัดพระแก้ว กระทรวงกลาโหมท่านผู้ชม อยู่ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขตสนามหลวงพี่น้อง เขตท้องสนามหลวงที่เพิ่นจัดงานสำคัญสำคัญอันใหญ่ๆเอ่อของ เมืองไทยนะบ่ว่าสิเป็นงานเอ่อ แรกนาขวัญหรือว่างาน สำคัญสำคัญต่างๆ บาโบก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆสนามหลวงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ ถือว่าได้มีโอกาสขับรถมา ในใจกลางกรุงเทพมหานครได้มาเห็นสถานที่สำคัญสำคัญของ เอ่อเมืองสวยเมืองงามพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของท้องสนามหลวงก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็รถบ่ค่อยหลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านซ้ายมือก็สิเป็นเอ่อท้องสนามหลวงที่เพิ่นใช้จัดงานสำคัญสำคัญ ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของท้องสนามหลวงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย สำหรับท้ายๆคลิปนี้บ่าวโบ้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย สิหาทางกลับบ้านซะก่อน เบิ่งแล้วคือจั่งสิหลงทางพี่น้องเอ้ย ถนนเมืองไทยนี่ก็โอ้ย
ตอนนี้
ไปยากมายากสำหรับบ่าวโบ้เองครับ งงพี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่ค่อยเก่ง ก็ ข้อมูลใดคำเว้าใดที่เว้าบ่ถูกต้องหรือ
ใช่
เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปใต้วิดีโอบ่าวโบ้สิตอบทุกทุกคำถามสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีงามๆ พ้อกันใหม่คลิปตอนต่อไป
ตอนนี้เห็นอะไร